ทีนี้ไอ้ที่มันปลอดภัยก็คือไอ้ตอม่อ ใต้รถไฟฟ้า บี ที เอส นะฮะอยู่ตรงกลางเกาะกลางถนน ทางหนึ่งก็เป็นสวนลุมพินีทางหนึ่งก็เป็นโรงพยาบาลจุฬาตอนนั้นน่ะ เขาจะใช้ปราบแบบกองโจรคือใครออกไปเนี่ยถูกยิง ยิงมาจากทางโรงพยาบาลจุฬาและยิงมาจากทางสวนลุมพินี ลอดช่องยิงมานะใครออกไปก็ตายใครออกไปก็ตาย ตอนนั้น <coughs> อาตมาก็ไปหลบอยู่ ใต้ตอม่อตรงนั้นล่ะ
อืม
ก็มีคนเจ็บพวกเรานี่แหละเจ็บกาดก็เจ็บก็ช่วยเขาพยุงออกมาพยุงออกมา <coughs> จนกระทั่งไม่มีใครกล้าออกไปประชาชนคนแสดงเราถอยหนีหมดแล้วถอยหนีหมดแล้วเหลือแต่กาดบางคนที่จะทำการจุดไฟ จุดยางอะนะจุดยางเพื่อจะ เรียกว่าอำพราง อำพรางและก็ชะลอการบุกของทหาร ไฟก็ลุกขึ้นได้ไม่นาน ลุกไม่ทันหมดนะรถเกตเขาก็ตัด นี่อาตมาอยู่ที่นั่นเห็นเหตุการณ์แต่ว่าคนของเราอะถอยร่นหมดแล้ว มีการยิงคนตายและพยายามจะช่วงชิงเอาศพตอนนั้นเพิ่งจะตายใหม่ๆตายไม่กี่คน พวกพระของเราก็ยังมีการเดินทางกลับมาหวังว่าจะเอาศพแต่ก็เอาไม่ได้ตอนนี้ต้องรัดหน่อยเพราะเวลาพูดมีน้อย เมื่อรัดเมื่อเมื่อเอาไม่ได้ก็บอกท่านถอยซะ พากันถอยถอยถอย พระทั้งหลายก็ถอยอาตมาก็ถอยแต่ถอยมาอยู่ที่ สามแยกสารสิน สามแยกสารสินนั้นจะมีอนุสาวรีย์มีช้างสองตัว แล้วก็เต็นท์กาชาดอยู่ตรงนั้น ตอนนั้นญาติโยมไม่มีเหลือเลย เพราะว่ากลัวทหารมาก ออกไปก็ตายออกไปก็ตาย จึงถอยร่นหนี อาตมาก็นั่งทำจิต นั่งบ้างนอนบ้างเรียกว่าเอาชีวิต เสี่ยงดู บางทีเขาจะเห็นใจเขาก็คงไม่ฆ่าเราแต่ถ้าจับก็จะยอมให้จับ เพราะคิดไว้แล้วว่าเราจะต้องพลิกสถานการณ์หรือพลิกแผนสู้อีกแบบหนึ่ง ในที่สุดทหารก็มา หลังจากที่ sniper หลังที่ เอ็ม สิบหก เคลียร์แล้ว ไม่มีคนเหลือแล้วกองทหารก็ก็มา ก็มีเสียงโทรโข่งพูด จากทหารที่นำหน้า ยอมจำนนถ้ายอมมอบตัวถ้าเราจะพาท่านกลับบ้านให้ยกมือขึ้น อาตมาก็นิ่งเฉยอยู่ จนกระทั่ง ทหารบางส่วนก็เลยอาตมาไป โอ้เขาคงไม่เห็นมั้งแม่
หายตัวได้ครับหายตัวได้
คิดว่าเอ๊ะเขาคงไม่เห็นเรา แต่ที่ไหนได้อะมีทหารคนหนึ่ง ชำเลืองตากลับมาไปตั้งหลายคนแล้วนะ เขาเห็นเข้า เมื่อเขาเห็นเขาก็สะกิดเพื่อนเขามาดูเอ้า หลวงพ่อพระอาจารย์มาอยู่ที่นี่ทำไมน่ะ ออกมาออกมา นักข่าวก็กรูมาเพราะว่านักข่าวตามทหารมานักข่าว คงจะไม่ต่ำกว่าสิบนะมีเป็นเป็นจำนวนมากเป็นเป็นนักข่าวต่างประเทศ ก็กรูกันเข้ามาสัมภาษณ์ทันที นักข่าวมาสัมภาษณ์ก็บอกเหตุบอกผลเหมือนอย่างที่เล่าให้ญาติโยมฟังอ่ะนะ นะเหตุผลของการมา เมื่อนักข่าวสัมภาษณ์เสร็จแล้วก็นิมนต์เชิญไปทางนู้น คือหมายความว่าเยื้องเยื้องเยื้องจากที่อาตมาอยู่ไปนะประมาณสักร้อยเมตร จากสารสินไปหลังสวนนะ ตรงตรงกันข้ามกับสวนลุมพินีมันจะมีซอกตึกหรือระหว่างตึกแล้วเขาก็จะมุงเป็นหลังคารถก็จะจอดตรงนั้นรถ รถต่างๆไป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 อาศัยจอด เมื่อเขานิมนต์อาตมาไปถึงตรงนั้น มีทหารอยู่ที่นั่นเยอะ และทหารอยู่ด้านหน้าก็เยอะด้านหน้าซอกตึกนั้น ปรากฏว่าภายในมีญาติโยมถูกจับ จำนวนมากแล้วประมาณคงไม่ต่ำกว่าเกือบจะยี่สิบ สิบกว่านี่แหละ อาตมาก็เข้าไปสมทบ เมื่ออาตมาเข้าไปถึงจุดนั้นเขาก็ไล่นักข่าวหนี เมื่อไล่นักข่าวหนีทหารก็กลายเป็นกุ้ยทันทีแทนที่จะเป็นสุภาพบุรุษเหมือนตอนแรก เขาก็ใช้ถ้อยคำ ที่ประนามที่ด่าว่าอาตมาด้วยคำหยาบคาย เป็นตัวเงินตัวทองบ้าง เป็นของลับบ้าง แล้วก็หาว่า รับจ้างรับเอาเงินเอาทองเข้ามา เป็นคนที่ไม่จงรักภักดี ต่อสถาบัน พร้อมกับขู่ฆ่า เดี๋ยวจะยิงทิ้ง ตอนนั้นอาตมาก็บอกว่าโยมอย่ากระทำอย่างนี้เลย เพราะมันจะทำลายเกียรติภูมิ ของประเทศไทยและก็ทำลาย พวกท่านเองด้วยเป็นการกระทำที่ไม่เหมาะสมหากว่า ข่าวนี้มันแพร่ไปทั่วโลก ที่ภาพมันหลุดรอดมานี้ อาตมาเชื่อว่าคงจะเป็นนักข่าวคนหนึ่ง ที่ดื้อไล่ออกแล้วไม่ยอม ดื้อถลันเข้ามาถ่ายทำเอาและส่วนหนึ่งก็จะซูมเอาภาพจึงดูไม่ไม่ค่อยชัด ภาพจึงได้ออกมาอย่างนี้ ขณะที่เขาด่าว่าอาตมาอยู่นั้นก็เกิดเหตุการณ์ ที่ไม่คาดคิดขึ้นมาคือระเบิด เอ็ม เจ็ดสิบเก้า ได้ตก ตรงบริเวณนั้นด้านด้านหน้า แต่ว่าที่อยู่ในซอกตึกก็ปลอดภัยเพราะมันบังตึก แต่หากว่าทหารที่อยู่ด้านหน้านั้น เมื่อระเบิดลงแล้วเขาก็วิ่งระเบิด ลงแล้วทหารคนหนึ่งก็วิ่งเข้ามาในตึกบอกเหลือผมรอดคนเดียว นอกนั้นน่ะ ไส้แตกขาขาดสองข้าง ขาขาดข้างหนึ่ง รวมกระทั่งบาดเจ็บสาหัสกันมาก แทนที่เขาจะรู้จักบาปบุญคุณโทษบ้างกับการกระทำที่เขาให้ร้ายพระ เขาไม่ได้เป็นอย่างนั้นเป็นปะทะปรมะจริงๆ กับโกรธแค้น ที่จะฆ่าซะอีก ถึงกับมากระชากแขน ขอโทษนะเขาใช้คำว่ามึง แน่หรือถ้าแน่จริงออกไปถนนกับกูว่าเขาจะไม่ยิงมึงอะ ใช้คำนี้ ตอนนั้นอาตมาก็คิดว่าเอ๊ะหรือจะลองออกไป เกือบจะลุกแล้วนะ เพราะว่า ตอนที่เขาหยาบคายนะเขาก็มัดอาตมาด้วย ลืมเล่าให้ฟัง
ตอนตอนมัดเป็นยังไงฮะอาจารย์มัดตอนไหนแล้ววินาทีที่ถูกมัดเนี่ยรู้สึกยังไงครับ
ตอน เอ่อตอนที่เขาหยาบคายเขามัดด้วยทั้งหยาบคายด้วยในในในขณะนั้นเมื่ออาตมาเถียงเขา อาตมาเถียงเขาเขาก็มัดแน่นๆมัดแน่นมากจนกระทั่งเป็นแผลยังเป็นรอยๆอยู่นี่ แต่แต่ว่ามันหลายวันแล้วนะเป็นเกือบเดือนแล้วก็เลยเป็นอย่างนี้ อ้าวเล่ากันต่อ
เก้าอี้ยังแดงเลยนะท่านอาจารย์นะ
อ่าใช่ใช่ อ๋อโชคดีที่เห็นภาพตัวเองนะ ยังไม่รู้ว่าหล่ออย่างนี้ แต่ว่าการมัดเนี่ยตั้งแต่ประมาณสิบโมงกว่าตอนเช้ากว่าจะได้แก้ก็สองทุ่ม เพราะว่า จากนั้นก็ไปที่ลุมพินีสน.ลุมพินี เขาก็ไม่ยอมที่จะ คายออกหลังจากที่ปวดปัสสาวะ
นึกไม่ออกว่าถ้าไม่มีมือจะปัสสาวะยังไงใช่ไหม
เราก็เลยต้องเก้ๆกังๆทำท่าแปลกๆเป็นของธรรมดาทุกคนไม่มีการปลดให้ ต้องเข้าห้องน้ำในลักษณะที่ถูกมัด ได้ไปแก้ที่ค่ายนเรศวรชะอำ ก็ มือทั้งสองข้างนี่มันจะบวมหมด บวมหมดไปถึงก็คิดว่าจะโชคดี เพราะไปเจอท่านอำนวยนิ่มมโนเข้าดิ เขาก็ออกคำสั่ง ให้จับสึก ออกคำสั่งให้จับศึกโดยไปนิมนต์พระ ที่ปกครองในท้องถิ่น มาทำการศึก ด้วยการเกลี้ยกล่อมว่าท่านทำผิดคดีอาญาแล้ว
อืม
จะต้องศึก เป็นอันว่าตอนนี้ไม่อยากเล่าแต่ว่าเล่าอีกตอนนี้ที่ที่สำคัญ ที่ท่านพระเดชพระคุณพระครูถามเมื่อกี้ดีดีกว่ามันจะยาวเพราะว่าเวลานี่